สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi พระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผม พระทุกองค์นะครับพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆก็ได้พระสวยๆมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับส่วน อี พี สองร้อย นะครับเดี๋ยวจัดให้เป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันนะครับองค์แรกของวันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับพี่ๆลมดำเดิมๆเลยนะครับขี้เบ้าเดิมๆเลยนะครับผม สักครู่นะครับ ขออภัยกล้องกล้องไม่ไม่โฟกัส อ่ามาแล้วนะครับผมนี่รูปหล่อเดิมๆเลยนะครับผม ท่านใดมีความรู้ชอบนะครับ ขี้เบ้าขี้ฝุ่นแบบแห้งๆเลยนะครับผมด้านหลังเขียนรุ่นหนึ่งด้วยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับหล่อสวยไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับผมแท้ดูง่ายด้วยนะครับผม องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับรุ่นป้องอ้อยนะครับพี่ๆสภาพก็ยังคมชัดนะครับเนี่ยคมชัดลมดำยังอยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับวัดกลางบางแก้วท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญแท้ดูง่ายบ้านๆเลยนะครับผมนี่ มาฝากนะครับแกะบล็อกแกะพิมพ์ได้สวยนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมของหลวงปู่ท่านนะครับเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะครับ ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมองค์ต่อไปได้หลวงพ่ออี่มาเองนะครับอันนี้อันนี้เลื่อมกรอบเก่าเป็นกรอบทองแดงโบราณเลยนะครับเป็นพระสีหน้าหลวงพ่ออี่นะครับนี่ท่านใดมีมุมมีทางชอบนะครับงานเก่าแบบโอ้โหเชื่อมห่วงเก่าด้วยนะครับผม นี่คลาสสิกมากๆเลยนะครับปกติจะได้มาเปื่อยๆนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นเลื่อมแบบทองแดงโบราณเลยนะครับผม ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับ น่าเก็บมากๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปเป็นพระกีบบัวหลวงปู่บุญนะครับพี่ๆนี่เนื้อเมฆพัดมาบ้านเดียวกันเลยนะครับแห้งๆฝุ่นๆเลยนะครับผมเป็นพระกีบบัวนะครับ หลังยันนะครับผมนี่สวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับบ้านๆเลยนะครับนี่รอยเก็บงานตะไบตามขอบตามอะไรนะครับผม ท่านใดชอบนะครับพระกีบบัวเมฆพัดหลวงปู่บุญก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผม เดิมๆนี่นะครับจัดจ้านเนี่ยครับเนื้อหาเมฆพัดแบบเก่ามากๆเลยนะครับ องค์ต่อไปองค์ต่อไปเป็นอ่าที่เขาเรียกว่าอิ่งนะครับอิงอิงนะครับผมนี่ โอ้โหอันนี้เป็นแบบหล่อโบราณเก่ากึกเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใด อันนี้ไม่ทราบที่นะครับว่าสำนักไหนหรือออกนะครับขี้เบ้าขี้ฝุ่นแบบงานหล่อโบราณแบบเก่าจริงนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับมหาเสน่ห์โชคลาภนะครับอิงอิงที่เขาเรียกกันบางคนก็เรียกอิงอิงนะครับผมเนี่ย ดูง่ายมากๆเลยอันนี้นะครับพี่ๆเขาอยู่ในตลับสีผึ้งเก่านะครับผมก็เจ้าของขอขอเก็บตลับสีผึ้งเพราะว่ามีตะกรุดเงินอยู่สองดอกแล้วก็มีพระแม่นางกวักนะครับผมเลยเอาเครื่องรางชิ้นนี้มานะครับนี่เก่าแล้วมันจริงนะครับพี่ๆนี่ขี้เบาขี้ฝุ่นแบบแห้งๆเลยนะครับผม นี่หล่อทองเหลืองโบราณสองสี่กว่าแน่นอนนะครับผมสวยงามและก็สมบูรณ์ไม่ได้ผ่านการใช้เลยดูห่วงแบบเดิมๆเลยนะครับผม งานหล่อแบบว่าเหมือนพวกอินโดจีนพวกวัดสุทัศน์เนี่ยนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับเก่าแท้แน่นอนนะครับดูง่ายมากๆเลยนะครับผม องค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับผมพระยูไรนะครับผมต่อโค้ดด้านขวานะครับนี่ เป็นของอาจารย์แห้วนะครับพี่อาจารย์แห้วหมายเลขสวยมากๆนะครับหนึ่งห้าหกนะครับพี่ๆนี่ปีพศห้าเก้านะครับเป็นเหรียญนิยมนะครับปกติจะเจอเนื้อธรรมดาทองแดงพวกอะไรเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นทองคำนะครับหน้าทองคำหน้ากากทองคำแท้นะครับผมพระยูไรนะครับเนี่ยโชคลาภค้าขายนะครับผมน่าเก็บมากๆเลยนะครับของอาจารย์แห้วนะครับพี่ๆองค์ต่อไปนะครับพี่ๆมาแบบกล่องเดิมๆเลยนะครับ เป็นพระกิ่งจำลองนะครับ วัดศรีชุมนะครับผมพระกิ่งจำลองพระอัดพระ อาจนะนะครับผมนี่หายากมากๆเลยเป็นเนื้อบอลอิตาลีรุ่นนี้จะมีเนื้อเงินก็มีทองคำก็มีนะครับผมสวยกล่องเดิมๆเลยจองแพงมากๆเลยนะครับเจ้าของบอกจองแพงมากๆนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อบอลอิตาลีนะครับนี่ พระอาจนะจำลองนะครับผมพิธีใหญ่เกจิปลุกเสกแบบเยอะมากๆเลยนะครับที่สุโขทัยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับแกะบล็อกแกะพิมพ์น่าจะอาจารย์เฉลิมชัยนะผมว่านะครับผมตามประวัตินะครับหายากนะครับผมพระดีพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกชัดเจนเจตนาดีนะครับและก็สั่งจองแพงมากๆนะครับพุทธศิลป์งดงามนะครับผมมาพร้อมกล่องเลยนะครับพี่ๆนี่กล่องเดิมนะครับองค์ต่อไปนะครับเป็นพระประจำวันอันนี้ไม่ทราบที่จริงๆเป็นเนื้อเมฆพัดเก่าโบราณเลยนะครับมีมีสองหน้านะครับพี่ๆท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็ได้ลูกอมเสือหลวงพ่อเพี้ยนมาวันนี้ได้หลวงพ่อเพี้ยนมาคือลูกอมเสือก็เสือสี่เก้าเสือกฐินนะครับที่มีประสบการณ์นะครับลูกอมเสือดูง่ายๆเลยนะครับน่าเก็บมากๆเลยนะครับสภาพรมดำแบบเดิมๆรุ่นประสบการณ์เลยนะครับแล้วก็เสือกฐินสี่เก้าเนี่ยรุ่นประสบการณ์เลยนะครับพี่ๆนี่ไม่ได้ผ่านการใช้ทั้งคู่เลยนะครับสวยมีโค้ดตอกวอถอใต้ฐานนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดนะครับหลวงพ่อเพี้ยนราคาหลักร้อยนะครับผมองค์ต่อไปเป็นเหรียญเก่านะครับพี่ๆเหรียญเก่า อ่าเป็นพระสัมพุทธสิรินะครับเป็นสองสี่เก้ากว่านะครับพี่ห่วงเชื่อมเดิมๆเป็นเหรียญเสมาก็ไหลทองนะครับวัดโสมนัสวิหารสองสามเก้าเก้าถึงสองสี่เก้าเก้านะครับพี่ๆเนี่ยเป็นเหรียญเก่านะครับที่ระลึกครบร้อยปีนะครับผมนี่ดูง่ายมากๆกระไหลทองแบบแห้งเดิมๆเลยนะครับเหรียญยุคเก่านะครับผมเป็นเหรียญพระพุทธสิรินะครับผมสัมพุทธสิรินะครับท่านใดมีมุมมีทางนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อจวน วัดหนองสุ่มรุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับผมองค์นี้สวยแชมป์เป็นโลกเลยนะครับพี่ๆนี่รุ่นสายสิญจน์ไหมรุ่นนิยมนะครับกระไหลทองหายากนะไม่ได้ได้มานานแล้วนะครับพี่ๆปกติจะได้ลมดำกับกระไหลเงินนะครับวันนี้มีโอกาสได้กระไหลทองแบบแชมป์ๆเลยรุ่นสายสิญจน์ไหมนะครับรุ่นนิยมนะครับผมองค์ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อป่วนหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับนี่ลมดำแบบแห้งๆสวยแชมป์เลยนะครับอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อป่วนสวยวิ่งเลยนะครับพี่ๆนี่หลุงขึ้นประหลอด โอ้โหงามมากๆเลยนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับพี่ๆจะเป็นพระลีลานะครับผมพระลีลาหลวงพ่อโต๊ะนะครับวัดกำแพงอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมซึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่สวยมีหน้ามีตาหายากมากๆนะครับหลังจานนะครับผมปกติจะเจอแต่พิมพ์เล็กๆก็คือพิมพ์สุกโตพวกอะไรเล็กๆนะครับพระลีลาถือว่าเป็นหนึ่งพิมพ์ยอดนิยมของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อโต๊ะนะครับวัดกำแพงจังหวัดสิงห์บุรีนะครับพระเถระคณาจารย์ยุคเก่าอีกหนึ่งรูปนะครับผมที่เก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้อันนี้มานะครับเมื่อก่อนผมได้มาหลายองค์นะครับนี่ เป็นวัดศรีขันธ์เจ้าคุณนออธิษฐานจิตอันนี้เป็นปกจัมโบ้นะครับลงสีลงทองโอ้โหคลาสสิกมากๆเลยนะครับอยู่เย็นเป็นสุขนะครับหลังยันสัญลักษณ์ยันเจ้าคุณนอนะครับนี่ปกจัมโบ้นะครับผมวัดศรีขันธ์จังหวัดอ่างทองหายากนะครับพี่ๆน่าเก็บมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้หลวงพ่อขอมพระพุทธโคดมนะครับผมนี่ เคลือบเคลือบนะครับนี่อันนี้เป็นแบบเคลือบทุกครั้งจะเห็นที่ทั่วไปก็จะเป็นเนื้อดินล้วนแล้วก็ลงชะแลกนะครับอันนี้เป็นแบบเคลือบนะครับปีสองพันห้าร้อยห้าน่าเก็บมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ พระขุนแผนนะครับผมนี่วัดอ่างทองสองสี่เก้ากว่านะครับผงเดียวกับรุ่นสร้างเขื่อนวัดชโยนะครับผมนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นพระผงยุคเก่าพวกสมเด็จวัดชโยมาสร้างนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วองค์ต่อไปก็คือหลวงปู่ไต่ฮ่องกงนะครับเป็นเนื้อกิ่งนวะที่ระลึกเก้าสิบปีมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับพี่ๆนี่กล่องเดิมเลยหายากนะครับผม นี่สวยจะมีเนื้อเงินก็มีนะครับพี่ๆเนื้อเงินเนื้อทองแดงอันนี้เป็นนวะโลหะนะครับพี่ๆสวยมากๆเลยนะครับซึ่งมีเกจิปลุกเสกนะครับผมนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสวยงามมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับและองค์สุดท้ายของวันนี้ก็ได้พระแก้วนะครับกล่องเดิมเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นกรมสรรพสามิตสร้างนะครับผมจะมีเนื้อเงินก็มีนะครับพี่ๆเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับอันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับพี่ๆนี่สวยงามมากๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับผมนี่ สาม เค นะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับพระแก้วรุ่นนี้นะครับผมปลุกเสกเกจิแบบเยอะมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้นะครับผม ยังไงผมก็ฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เวลามารับชมกันแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณครับ